EFM on TV.
ธัญญ่ารับเป็กรู้จักเอ๋บอกถูกปรามไม่ให้ยุ่งเรื่องเจนี่ โมโน่ไม่รีบปั๊มลูก แจงลบรูปคู่ใบเตย ป้องไม่ให้โดนด่า อนันดายันข่าวไม้ทำนางแบบท้อง ไม่กระทบซีรีส์ เจนเผยเจนี่เลื่อน flight บินไปอเมริกาแล้ว ปัดหนีสื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันกับ EFM on TV ครับ วันนี้วันอังคารนะครับ แต่ว่าพิเศษนิดนึงครับ วันนี้อันมาแทนน้องอ่องนะครับ หน้าอ่อนเหมือนกัน
โอ้
นี่เธอหัวเราะแบบว่าแค่หัวเราะมากเลยนะ
ได้ได้
<laughs> อยู่กับอันกับดาด้านะครับ
ใช่ ค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะ ประเด็นข่าวบันเทิงเนี่ย โอ้โห ร้อนระอุกันเลยนะคะ
ที่สุดไม่ใช่แค่วันนี้ผมว่ามันร้อนมากสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือแบบเฮ้ยมันผลิตข่าวกันไม่ทันทีเดียว
ติดตาม ตั้งแต่กลางเดือน กรกฎา
จริง
นักข่าวเหนื่อยมาก แต่ก็ยอมทำค่ะเพื่อคุณผู้ชม
ดูฉันนั่งสิฉันไม่ใช่แค่นักข่าวเหนื่อยนะพวกเราก็เล่าข่าวกันเหนื่อยมากจริงๆนะฮะเป็นมหากาพย์ยาวกันเลยนะฮะตั้งแต่
ถูกต้องแล้วประเด็นหลายประเด็น นี่แต่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
หลังจากข่าวเจนนี่เดี๋ยวจะมีประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นด้วย
โอ้ยตายจริงเหรอ
ใช่
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ตายแล้วนะฮะรับรองอยู่กับ
ติดตามสิคะ
EFM on TV ไม่มีตกข่าวนะแต่คุณลองดูสิพื้นที่สื่อนะตั้งแต่น้องเอมี่อัพนม
อืม
ใช่ไหมก่อนหน้านั้นมีอะไรล่ะรจนาเพชรกันหานะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีทาทาแต่งงาน
เรื่อง แล้วก็ไม้
ไมค์
ช่วงทาทาไม้และเจนนี่มาติดกันเลยนะข่าววิ่งไม่ทันเลย
รวบตึงพรึบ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 แต่ถามว่าอะไรแรงสุดจ๊ะเจนนี่จ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมีเรื่องเจนนี่มาเพียบเลยนะฮะมาดูว่าตอนนี้ล่าสุดเรื่องเคลื่อนที่ไปถึงตรงไหนกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับอีกเรื่องหนึ่งฮะซึ่งถือว่ามาแรงแล้วก็มาร้อนๆเลยเพราะว่าต้องรีบครับฟินรัวๆยกกำลัง5กับ
เจนนี่ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ แฟนด้าทั้งนั้นเลย
จ้า สามีเยอะนะจ๊ะแล้วตกลงลูกคนไหนต้องตรวจ DNA หรือเปล่า
นั่นน่ะสิเดี๋ยวขอตรวจ DNA ก่อนไม่รู้ลูกใคร
<laughs> นะฮะ Give Me Five Concert Rate A ครับ
ก็งานนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันของเหล่าพระเอกที่แบบโอ้โหสุดยอดของเมืองไทยจริงๆเลยนะคะณเดชน์ คุกิมิยะเวียร์ ศุกลวัฒน์มาริโอ เมาเลอร์เคนภูมิภูมิแล้วก็เจมมาสค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะเขาก็รวมตัวกันสำหรับคอนเสิร์ต Give Me Five Concert Rate A นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันเดียวกันครับแต่มี2รอบคือ25ตุลานะครับเป็นวันเสาร์นะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานีบ่าย 2 กับ 1 ทุ่มเลือกเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะชอบจังเลยสโลแกนเขาคือดีอ่ะคืออินอ่ะคือฟินคือจิ้นคือเลิศ
ถูกต้อง
<laughs> เต็มที่
จำหน่ายบัตรวันที่ 7 สิงหาคมวันแรกไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ครับผม
บัตรราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปถึง 4,000 บาทสามารถไปจองกันได้เลย
ใช่แล้วเลือกได้เลยนะฮะแล้วแต่ความฟินความจิ้นของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับส่วนฝากบอกไว้อีกสักนิด
ค่ะ นี่ยอมจ่าย 5,000 เลยนะถ้าได้อยู่แบบ หน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
ฉันเชื่อว่าถ้ามี10,000มีคนจ่ายเชื่อป่ะ
จริง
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 ถ้าบอกว่า10,000แล้ว VIP เข้าไป backstage ได้มีคนจ่าย
ได้ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแน่นอนแน่นอน
ถูกเต็มๆอ่ะมาก่อนอื่นนะครับที่จะเริ่มนะครับแอบบอกก่อนสักนิดนึงนะครับว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชมรายการของเราผ่านทางกล่อง
ค่ะ
GMMZ กันอยู่นะครับ GMMZ ครับจะมีการเรียงช่องภายในของกล่อง GMMZ ใหม่นะครับซึ่ง Green Channel ของเราจะมีการย้ายช่องจากเดิมอยู่เบอร์ 8 ตอนนี้นะครับเราจะย้ายไปรออยู่ที่ช่อง 50 ก่อน
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกดมาเอ๊ะหา Green Channel ไม่เจอนะครับเบอร์จำง่ายๆ 50 อยู่ครึ่งกึ่งกลางของร้อยพอดีเลยตั้งแต่วันที่
ค่ะ
29 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือวันนี้ใช่ไหม
อืม
นะฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปอยู่ที่ช่อง 50 แล้วนะครับแล้วก็ติดตามแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่องอื่นๆก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันมารวมถึงในอนาคตอันใกล้นะครับรายการของเราก็จะออกอากาศทาง GMM Channel ด้วยพร้อมกันติดตามว่าจะเริ่มต้นออกอากาศเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเมื่อไหร่ทาง
ติดตามกันได้
GMM Channel เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะมาเริ่มที่ประเด็นข่าวร้อนๆกันต่อละกันในช่วงแรกเอาเป็นข่าวแบบ combo set กันก่อนนะคะ5ข่าวรวดเดียวไปเลยค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวของแตงโมภัทรธิดาแล้วก็โตโน่นะคะ
แต่เป็นข่าวเบา
อันนี้เบาไปเลย
ข่าวเบาๆ
เขาก็ควงกันออกงานไงออกงานเป็นครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่ทำพิธีมั่นที่ดูเหมือนแต่ง
<laughs> คือเขาไม่เคยรับงานคู่กันไม่เคยออกงานคู่กันใช่ไหมจริงไหมล่ะ
<laughs> จริง
นะฮะกับงานนั้นเนี่ยนะฮะล่าสุดนี้ออกงานคู่กันครั้งแรกนะครับก็ถามไถ่กันซะหน่อยนะครับถึงเรื่องของความรักว่าเป็นยังไงกันบ้างสุขงอมไปถึงไหนจะ
ค่ะ
plan จะมีทายาทหรือยังนะครับเพราะว่าไปเจอกันนะฮะเขาควงคู่กันไปในรอบ4แผ่นดินนะรอบกาล่าด้วยก็เลยมีคนบอกว่าเอ๊ะตั้งใจจะชวนแตงโมมาเพื่อที่จะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ของ
ใช่
Exact ฝากฝังจะได้
เหมือนเป็นการแบบ
ร่วมงาน
ฝากเนื้อฝากตัวหรือเปล่าแล้วก็ไหนๆเขาออกงานคู่กันเราก็ต้องถามสักนิดนึงค่ะเรื่องของทายาทพร้อมที่จะปั๊มทายาทแล้วหรือยัง
นั่นสิแต่แตงโมหน้าเปลี่ยนไปอีกแล้วนะฮะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือมีเรื่องของใบเตยสั้นเสมอหูใช่เขาบอกว่ามีแบบคนมาแบบพูดแบบด่าอะไรประมาณใบเตยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อยู่ใน IG ของแตงโม
ค่ะ
ซึ่งแตงโมก็เลยต้องลบรูปนั้นออกเลยแล้วก็โพสต์ข้อความแบบไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะต้องไปอัปเดตซะหน่อยว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับ
อืม มาที่หนึ่งข่าวค่ะอยู่ดีก็งานเข้าอย่างจังเลยนะคะสำหรับแพนเค้กเขมนิจนั่นเองค่ะที่จู่ๆนะคะก็มีข่าวเม้าท์กระฉ่อนออกมาค่ะว่าเธอเนี่ยเบี้ยวงานอีเวนต์งานหนึ่งเพื่อไปเที่ยวสวีทกับสารวัตรหมี ที่เพชรบูรณ์วันนี้มีโอกาสเจอแพนเค้กก็เลยต้องถามสักนิดนึงค่ะว่าตกลงแล้วเบี้ยวงานจริงหรือเปล่าแล้วไปเที่ยวกับแฟนจริงไหม
โอ้ นั่นสิเพราะถือว่าเป็นข่าวแรงนะฟังดูไม่มีความรับผิดชอบเท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็นจริงนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะของคู่รักคู่นี้ฮะที่ผัดกันง้อไปผัดกันง้อมานะครับแล้วก็คนนึงง้อตัวขาวคนนึงง้อตัวดำนะฮะดีเจต้นหอมกับแทค
ค่ะ
ภรัณยูนะครับเลิกรากันไป
ค่ะ
2-3 รอบแล้วนะฮะล่าสุดนี้ก็เหมือนว่าจะกลับมาคืนดีกันแล้วล่ะแต่รูดซิปปากเงียบกันเลยตอนนี้ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรเลยนะครับซึ่งจากเดิมที่ง้อกันไปง้อกันมาแล้วก็รักแบบออกตัวกันแรงๆเนี่ยนะครับก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายทางด้านบวกทางด้านลบนะครับก็เลยต้องมาถามซะหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเพราะมีข่าวแว่วมาว่าเนี่ยหลังจากที่สั่นคลอนกันมาหลายรอบตอนนี้จะไปกระชับสัมพันธ์กันด้วยการจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเร็วๆนี้จริงไหมจ๊ะ
ค่ะ ก็ต้องติดตามนะคะแล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ร้อนฉ่า มากกว่า 800 องศาแน่นอน
ที่สุดทะลุจุดเดือด
ที่เป็นการแชร์กันเยอะมากๆเลยนะคะกรณีรักร้าวของเจนนี่อัศวเหม กับนักการเมืองหนุ่มค่ะ คุณเอ๋ชมสวัสดิ์นั่นเองค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวร้อนๆนะคะ ทั้งภาพหลุดไปจนถึงไลน์แชท หลุดออกมารวมถึงสารพัดข่าวลือค่ะ จนเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นกระแสร้อนตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดคุณชูชัยนะคะ ก็เจ้าของร้านเพชรเจมพีซ by ชูชัยใช่ไหมเขาก็เคยออกมาเปิดเผยบอกว่าเคยติดต่อเจนนี่มาออกงานร่วมงานงานนี้แหละค่ะ ชูชัย Diamond Sale Extravaganza นะคะที่ Emporium แต่ไม่สามารถติดต่อเจนนี่ได้
อืม
ล่าสุดก็เลยมีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ของเจนนี่บ้างแล้ว โดยคุณแม่ก็พูดประมาณว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเจนนี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ถามไถ่อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าเขาเคยจัดงานแฟชั่นโชว์แล้วก็เจนนี่มาเดินให้ครั้งนี้เขาก็อยากให้มาอีกแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะฮะ
เจนนี่ไป ทุกทีต้องไปตลอด ถูกต้อง ก็ทีนี้ก็เลยต้องแบบพูดคุยกับคุณแม่ของเจนนี่ ซึ่งคุณแม่ก็ได้มีการพูดคุยกับคุณชูชัยด้วย ซึ่งวันนี้คุณชูชัยก็จะมาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
ครับผมนะฮะเรื่องเจนนี่ยังไม่หมดแค่นั้นครับวันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องหลายต่อหลายต่อหลายต่อหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับล่าสุดครับเดี๋ยวเราจะไปถามคุณธัญญาบ้างดีกว่าเพราะว่าคุณธัญญาเองเนี่ยก็สามีของเธอคุณเป็กสัญชัยเนี่ยก็รู้จักกับคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับก็เลยบอกว่าเอ๊ะรู้จักกันแบบนี้มีข่าววงในอะไรยังไงมีการพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมเพราะตอนนี้ใครๆก็ต้องพูดถึง
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกว่าพี่เป็กอะถ้าเกิดใน IG ของพี่เป็กนะคะ ก็ให้กำลังใจคุณเอ๋ด้วย
นั่นสินะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังมุมมองของเรื่องข่าวนี้จากทางฝั่งของคุณธัญญากันดูบ้างว่าคุณธัญญาพูดถึงในกรณีนี้ว่าอย่างไรกันบ้างมาอัปเดตทั้งหมดครับ
ยังไม่มี plan เลยค่ะ
อ๋อ
แค่อยากเฉยๆค่ะอือฮึ
ค่ะอืม
ยังค่ะยังเลยค่ะ คือก็ไม่ได้หาขนาดนั้นนะคะยังแค่รู้สึกว่าเป็นคุยกันว่าเอออยากมีน้องให้ลียานะแค่นั้นเองไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยจริงๆคือ เราเห็นข่าวแล้วก็มีถามพี่เป็กเหมือนกันแหละว่าเออสรุปมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา <laughs> แล้ว
คะส่วนตัวที่เราเคยร่วมงานกับพี่เจนนี่อะค่ะส่วนตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับภาพข่าวที่เราเห็น
ก็เป็นห่วงนะคะก็ อยากเป็นกำลังใจให้อะคือจริงๆเราก็ไม่อยากให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเนาะก็อยากให้ทุกอย่างมัน happy ending
มีได้ไลน์ไปถามถึงเจนนี่ว่ายังไงบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะยังแต่ว่า ว่าจะให้กำลังใจอยู่เหมือนกัน
อืม
คือจริงๆเรา เนาะเรื่องแบบเนี้ยมันเขาคงเครียดอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่ติดต่อน้องเจนนี่ประมาณก่อนงาน ประมาณ10หรือ15วัน เอ๊ะติดต่อไม่ได้เลยแล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ข่าวจนกระทั่งข่าวออกมาแรงช่วง2-3วันนี้พี่ก็รู้สึกว่าอืม มันอาจจะเกิดจากตรงนี้แต่วันนี้เราก็ติดต่อคุยกันไม่ได้แต่วันนี้ได้คุยกับคุณแม่เจนนี่จริงๆแล้วน้ำเสียงคุณแม่คือนิ่งสงบมากพี่ก็ได้ให้กำลังใจว่าคุณแม่เนี่ยมีอะไรให้ช่วยเหลือจะซื้อพงซื้อเพชรหรือมีอะไรเนี่ยนะมากินข้าวกันแม่บอกช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนิดนึงแล้วก็เหมือนกับท่านไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลขาส่งภาพมามีคนส่งภาพมาดูในอินสตาแกรมบ้างแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ลงแต่บางหนังสือพิมพ์ก็เหมือนว่าคล้ายเจนนี่ แต่เท่าที่ฟังจากน้ำเสียงคุณแม่ไม่เห็นพี่บอกว่ามันคล้ายเจนนี่แต่แม่ไม่พูดก็อาจจะเป็นเจนนี่จริงๆเนาะถ้าไม่ใช่แม่ก็น่าจะพูดว่าไม่ใช่เนาะแต่แม่ก็พูด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ต้องส่งกำลังใจถึงน้องว่าอะไรก็แล้วแต่คนเราต้องมีกำลังใจแล้วก็ ทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้แน่นอนทุกปัญหามีทางออกพี่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
จริงๆเราไม่ใช่ง้อนะคือเหมือนเขามาทำตลกเฉยๆแต่ว่า อาจจะเป็นคำพูดที่แบบติดปากว่าเออมาง้อหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับมาคุยกันหลายวันละ
คงสถานะว่าเป็นแฟนเหมือนเดิมไหมพี่
ก็ค่อยๆค่อยๆเริ่ม
อา
คือแก้วเราต้องใช้เวลาค่ะ
อืม
ดีกว่าเดิมค่ะดีคุณแท็กแบบเปลี่ยนไปจนหอมรู้สึกดีจนอยากบวชให้เลยจริงๆ
อืม
<laughs> ดีกว่าคนไม่รู้จักอะค่ะ
อืม
หอมพยายามมองในแง่ดีมันเป็นไปได้คนร้อยพ่อพันแม่มีสิทธิ์จะคิดหมดแล้วหอมก็ไม่ใช่เทวดานางฟ้าที่แตะต้องไม่ได้
อืม
ในเมื่อมุมมองมันเป็นเรื่องของความคิดของคนนะคะ
เห็นว่ามี plan จะไปกระชับสัมพันธ์ที่เมืองนอกไงนี้ว่า
ก็ชอบ คืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันคืนดีกันด้วยนะเพราะว่าบังเอิญมันมีงานอยู่ตัวหนึ่งที่ดีลไว้แล้วก็คือ ไปถ่ายรายการที่อังกฤษด้วยกันเราเคยตกลงกันว่าเราจะไปด้วยกันเพราะเป็นความฝัน
อืม
เขาก็เลยอยากจะทำความฝันในครั้งสุดท้ายในมุมมองแต่หอมมารู้ดีว่ามันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกมันเป็นการเริ่มต้นในความรู้สึกลึกๆเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเรื่องนี้เป็นเหมือนชนวนที่ทำให้แบบ
อ๋อ
ลองกลับมาคุย
อืม
เขากลับมาคุยอีกทีหนึ่งว่า
อืม
ยังไง
เท่าที่ทราบจากการดูคิวไม่ได้มีอะไรนะคะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า เพราะว่าแพนมีคิวที่ไปที่ต่างจังหวัดนะคะไปที่เพชรบูรณ์กัน แล้วก็ไม่ได้ทราบเลยว่ามีอันนี้เหมือนกัน คือมันมีบ้างบางงานต่างจังหวัดที่โปรโมทเป็นตัวเราไปแต่จริงๆไม่ได้มีการ confirm อะไรกันอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเป็นการลงไออินสตาแกรมไปว่าเราไม่ได้มีนะไม่ได้มีใคร confirm เราก็คือไม่อยากให้คนที่เขารอว่าจะเจอเราที่งานเนี่ยเขาเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าที่ไปเพชรบูรณ์นี่ก็พี่หมีก็ไปด้วยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเสาร์อาทิตย์พอดีค่ะ แล้วก็เราไปอันนี้ค่อนข้าง adventure หน่อยๆอะไรเงี้ยคือได้ลงไปทำกิจกรรมจริง ๆ ไปดูแลเรื่องการจัดการน้ำอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเป็นกิจกรรม CSR ที่ทำขึ้น และเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วเลย เราไม่อยากให้หมายความว่าไงดีคือคนก็จะนึกอยู่แล้วแหละ แต่เราก็ไม่อยากให้ ต้องกระทบกระเทือนถึงเรื่องงานกัน คือก็จะเป็นนอกเวลาเลยช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะที่จะมาช่วยกันมากกว่าค่ะ
เปล่าครับคือวันนั้นเนี่ย Exact เขาเชิญโมด้วยแล้วก็ ตัวผมส่วนตัวผมเองผมก็ต้องไปอยู่แล้วก็เลยไปด้วยกันเลยครับผม
มีไปฝากฝังผู้ใหญ่แบบฝากเล่นละครหรืออะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่นะครับมีติดต่อเข้ามานะครับแต่ว่าคงต้องรอดูกันพี่เพราะว่าตอนนี้อย่างคิวงานเราก็แน่นมากเลยนะ
ไม่มีค่ะ ก็ขอทำงานก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งที่โมมีน้องก็โมก็คงต้องพักจากวงการบันเทิงไปเลย 100% เพื่อจะเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็เรารับปากกับผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าเราจะยังเล่นละครเพราะว่ายังติดสัญญากับช่อง 7 อยู่ แล้วก็ ยังรับงานอื่นๆที่รับปากไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปรับปากไว้แล้วอยู่ดีๆมีน้องก็มันจะแบบดูว่าเราไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขออีกสักเรื่อง2เรื่องก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถามว่าสนิทไหมจริงๆก็ไม่ได้สนิทมากนะ แต่ว่าในความรับผิดชอบของเราเนี่ยมันเป็น IG เรา ถ้าเกิดเราทำความเดือดร้อนให้ใคร หรือว่าเราเป็นต้นเหตุในการที่จะทำให้เขาไม่สบายใจ เราก็ควรที่จะรับผิดชอบโดยการลบแล้วก็ควรจะบอกกับหลายๆคนนะคะว่าให้เปิดใจ เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้นะคะ มันไม่มีอะไรเลย น้องไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครเลย แต่ว่าน้องกลับถูกต่อว่า แค่เราถ่ายรูปร่วมกันถ่ายรูปคู่กันแล้วก็ลง Instagram ถามว่าน้องผิดอะไรน้องก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย
เคลียร์นะจ๊ะไม่ได้มีประเด็นอะไรทั้งสิ้นกับใบเตย
ค่ะ ไม่มีไม่มี
ครับผม
ค่ะเอาล่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเนี่ย มาติดตามกันนะคะ เราจะตามสัมภาษณ์อันดาเอเวอริงแฮมค่ะ เพราะว่ากรณีไม้เนี่ยทำสาวท้อง แต่ว่าเขาจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่อนันดาเป็นผู้จัด แล้วนี่มีผลกระทบกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะกับ EFM on TV ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know?
สวัสดีค่ะ Did you know วันนี้อยู่กับมินพิชยานะคะ รู้หรือเปล่าคะว่า ของที่มินชอบในร่างกายที่เป็นเครื่องประดับเนี่ย มีของชิ้นไหนที่มินมีสะสมมากที่สุดค่ะ ข้อ 1 กระเป๋าค่ะ ข้อ 2 รองเท้า
EFM on TV.